ช่วงนี้หน้าเฮ็ดนานะครับ ลงคลิปเกี่ยวกับอันเฮ็ดทำนาไปซะก่อนนะพี่น้อง มีความรู้ดีๆผมก็มาแบ่งปันนะครับ ประสบการณ์ผมเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเลยพี่น้องนะครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นี่ครับ หลังจากผมลง คลิปกับอันผมดำนาไปแล้วนะพี่น้อง ดำนาของผม อันนี้ บ่แม่นของผมนะครับ ของพี่น้องใกล้กันนะครับ ส่ำนี้นะครับ พอใส่ปุ๋ยได้พี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดมีข้าวประมาณนี้เบิ่งไกลๆได้พี่น้อง นี่คือติดแล้วนะครับ ใส่หน่อยๆครับ ใส่ห่างๆ ติดเขียวแน่นอนเลยครับ ใส่ไว ข้าวติดไว งามไวเลยครับ การ เฮ็ดนาทำนานะครับ นี่ครับ ต้นกล้าเห็นไหมครับ อันนี้เป็นกล้าแก่ครับ เพิ่นเอามาดำติดดินนั่งขมุกขเมาของตัวนี้ครับ ตาสิหวานคักครับ นี่กล้าแก่เนาะครับ จะเขียว นี่ครับ เหลือแต่ใส่ปุ๋ยครับ เป็นข้าวปักดำนะครับ ข้าวปักดำนี่ ใส่ปุ๋ยทันก็แตกกอดีเด้อพี่น้อง จะแตกต่างกับข้าวหว่านบ่เหมือนกันนะครับ ข้าวหว่านนี่ บางทีมันก็อาจจะบ่ค่อยแตกกอได้ประสบความสำเร็จปานใดนะครับ ก็สู้ข้าวปักดำบ่ได้นะครับ ปัญหาคือข้าวหว่านนี่ครับ ตามมาคือหญ้าเด้อพี่น้องครับ หญ้าหลายงามอยู่แต่ว่าให้หญ้านะครับ ข้าวปักดำบ่ค่อยมีหญ้าเลยครับ นี่ครับ หญ้าบ่มีบ่ครับ ผู้ใดหว่านทันนะครับ เอาปุ๋ยใส่จะมีแต่ต้นข้าวทันทีเลยครับ หญ้าจะ ไม่มีเลยนะครับ ต้องให้ข้าวขึ้นก่อนหญ้านะครับ บ่แม่นหญ้าขึ้นก่อนข้าว นี่ครับ นี่ครับ ไผจะใส่ปุ๋ยก็ทดลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ ที่แน่ผมก็ คันดินดีอยู่แล้ว ใส่บ่หาแต่เปลืองปุ๋ยหลายครับ ใส่ข้าวนะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ รอให้มันขึ้นนะครับ บางคนว่าถ้ามันเขียวคักๆติด สูงกว่านี้ใส่ คันเฮาใส่นิดหน่อยมันก็เขียวงามครับ งามไว ข้าวนะครับ นี่คือ การใส่ปุ๋ยข้าวเลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นกล้าข้าวดอครับ นี่ครับ อาจจะบ่แม่นข้าวใหญ่ครับ ข้าวใหญ่ข้าวเหนียว นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ข้าวนี่เป็นข้าวดอ ข้าวดอนะครับ จะติดไวนะครับ ขึ้นไว บ่ค่อยตายนะครับ ข้าวนี่ ข้าวเจ้าก็อีกแบบหนึ่งครับ ถ้าเบิ่งข้าวเจ้าของผมนะครับ ข้าวเจ้าหอมมะลิของผม ผมจะปักดำนะครับ เท้าข้าวเหนียวออกบดหมดพุ้นแล้วครับของผม นี่นาเพิ่น เพิ่นเฮ็ดสวนใส่ครับ ก็ดินดีครับ นาดินทรายเหมือนกันนะครับ